เท้าว่าไง กินอะไรอยู่อ่ะ ก็กินขนมเรื่อยเปื่อย ว่าแต่นายไปไหนมาน่ะเขารอนายเล่นเดอะซิมอยู่นะ ไปเซเว่นมา ว่าแต่กินอะไร ก็ไม่มีอะไรพิเศษหรอก ก็แค่มันฝรั่งทอดกรอบทั่วไปเฮ้ย มันฝรั่งทอด กินแล้วเป็นร้อนใน พอดีซื้อขนมมา สนใจนี่ปะ นี่เลยซันสแน็คเมล็ดทานตะวัน กินง่าย ราคาถูกแค่ห้าบาทเอง ขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา ขนมอะไรอ่ะ ดูท่าทางกินยากนะ ไม่เห็นยากเลย กินง่าย เดี๋ยวกินให้ดู ดูนะ อร่อย ซันสแน็คเมล็ดทานตะวัน อือหืออร่อยครับยอดมีสองแบบ นายสามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา อย่างที่บอกไว้ มีอันนี้ กินง่าย จีกอกหมด อันนี้แบบซอง แถมโค้ดฮอนด้วย เทพ ลองดูแล้วจะติดใจ แล้วก็ได้น้ำอีกขวดหนึ่งเพียวริคุฮันนี่เลมอน ผสมน้ำผึ้งนิวซีแลนด์และเลมอนนั่นเอง กินแล้วเสียงดีนะ อร่อยแน่นอน เดี๋ยวทดสอบให้ดู เป็นไงล่ะ เสียงหล่อขึ้นมาเลยอ่ะ เฮ้ย นั่นเสียงนายจริงๆเหรอ สุดยอดใช่ไหมล่ะ นายอยากลองกินใช่ไหม เออ นายเอามาลองแก้วหนึ่งสิ ฉันรู้ว่านายไม่ชอบกินแบบขวดนะ เดี๋ยวเทใส่แก้วให้นะ อ่ะ จัดไป โอ้โห สุดยอดเลยอะเสียงเปลี่ยนเหมือนนายเลยคิว หาซื้อได้ที่ไหนบ้างเนี่ย เพียวริคุ White Tea Honey Lemon และซันสแน็คแถมโค้ดฮอนด้วย สามารถซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะฮะเออ ว่าแต่ในเดอะซิมไม่มีเซเว่นนะคิว ก็บอกให้นายกในซิมเขาเปิดเซเว่นดิ เดี๋ยวมีขายแน่นอน ลองดู อร่อย ชัวร์
Surprise, motherfucker.
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับนี่รู้สึกรายการคอสแคสมิงนะครับผมจุกผมไอคอนนะฮะและเกมที่คุณกำลังรับชมตอนนี้ก็คือ The Sims โฟร์กับทาโอรุนั่นเองเย้โยเฮ้ยโยซับโอบ้าไปแล้วกูแป๊บนึงกินขนมก่อนกินซันสแน็คละคืออร่อย กินไปเล่นเกมไปนี่โคตรเพลินเอาแล้วอีป้านี่เป็นใครวะเข้ามาในบ้านเราได้ไงเนี่ยเอาแล้วคนเขาฝึกพูดอยู่เดินเข้ามาไหมอ่ะตอนนี้ไม่ใช่เวลาฝึกพูดแล้วนะคือตอนนี้เวลาเยี่ยว ถึงเวลาเยี่ยวแล้วมาคุยอะไรในห้องน้ำตอนนี้ออกไปก่อนเดี๋ยวค่อยคุยได้ไหมนี่ก็สามทุ่มแล้วกลับบ้านได้แล้วไปไป อาร์คทูลิฟกลับบ้านไปเลยนะ ไม่ต้องมาเลยนะนี่บ้านใครให้รู้ซะบ้าง อืม นี่ไม่ได้ฉี่นะนี่ขี้เลยไปไป bye bye กลับไปก่อนได้ไหมตอนนี้ฉันไม่ว่างเลยนะอืมไปไป bye bye แล้วก็หิวมากอะตอนนี้กิน กินอะไรดีกิน กินนมไปก่อน กินนมรองท้องไปก่อนกินนมไม่เยอะจะท้องเสียไหมเนี่ยกินนมเข้าไปอืมโอเคเรียบร้อยมา clean หน่อย ทำความสะอาด ภาคนี้รู้สึกสมจริงมากครับมีการเขี่ยขยะลงถังขยะก่อนนะฮะแล้วก็เอาไปล้างนะฮะท่อจะได้ไม่ตัน อืม ไปครับถึงเวลานอนแล้วครับท่านผู้ชมครับ ห้าทุ่มแล้วยังไม่นอนเลยแล้วพรุ่งนี้มีงานทำไหมเนี่ย พรุ่งนี้เป็นวันทำงานหรือเปล่าเอาพรุ่งนี้หยุดนี่อ๋อสบายไม่มีปัญหา พรุ่งนี้เราไปเที่ยวดีกว่าครับเห็นมีคน request มาบอกว่าอยากให้ทาวรู้เนี่ยมีแฟนสักที ได้เดี๋ยววันนี้เราจะไปเดินหาหญิง <laughs> ใครถูกใจก็ลองคุยคุยกันก่อนแล้วค่อยโทรจีบโอเคปะ เอ้าตื่นขึ้นมาด้วยความหิวทารุไปทำของกินก่อนดีกว่าทารุจะต้องหา breakfast egg and toast กินเหมือนเดิมไม่กินอะไรมากแล้วตอนนี้ตัวเหม็นด้วยฮะยังไม่ได้อาบน้ำเลยสินะ ผมไม่ได้ตั้งใจทรมานซิมนะครับท่านผู้ชม แค่ขี้เกียจ <laughs> เอาเอาไม่ไม่ไม่ใจเย็นใจเย็น อันเนี้ย สูตรเดิม เอาแล้วทำไมขนมปังกลายเป็นไข่ได้วะโอ้โหโคตรโหดเลยเล่นมายากลอะไรอ้าวขวดพริกไทยใจเย็น อืมแน่ อ้าว โอ้โหเอากินข้าวครับกินข้าวเร็วๆเดี๋ยวเราจะต้องออกไปข้างนอก คือเป้าหมายงานของเราเนี่ยเราจะต้องมีเพื่อนทั้งหมดสี่คนนะฮะเราถึงจะเลื่อนขั้นได้ครับซึ่งมันเป็นอะไรที่ไม่ง่ายเลยนะครับมีเพื่อนสี่คนเนี่ยเราจะต้องสร้างความสัมพันธ์ให้เขาแบบว่าสนิทกับเราให้ได้ ไป คือสถานะความสัมพันธ์ <laughs> ดูท่าเดินมันสถานะความสัมพันธ์เนี่ย คนรู้จัก มันไม่เหมือนเพื่อนนะ คนรู้จักก็คนรู้จักนะ ต่างกันต่างกัน ตอนนี้สิบเอ็ดโมงแล้ววันนี้ตื่นสายหน่อยฮะ Take a bath อาบน้ำหน่อยเร็วฟืบ ตอนนี้ค่าลมก็รู้สึกโอเคแล้วอันนี้เขาบอกว่าอะไรอ่ะ Meet someone new อ๋อ แล้วก็ เล่าเรื่องที่ สุดยอดเหลือเชื่อให้คนอื่นฟังแล้วก็ เล่าเรื่องตลกให้ขำให้คนอื่นขำก็ประสบความสำเร็จอ๋อโอเค ตอนนี้ กูยังไม่มีมุกตลกในหัวสมองเลยว่ะ ต้องให้ทาโอคุงไป อ่านหนังสือ เรื่องตลกก่อนนะฮะ อาบน้ำเร็วๆสิแช่น้ำยาวเลยโอเคเราจะไปไหนกันดีมาดูกันก่อนดีกว่าถ้าหนังสือดีไหมตรงนี้คืออะไรอ่ะพิพิธภัณฑ์เหรอไปพิพิธภัณฑ์ดีกว่า ไปกับใครดีไปกับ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 จอยไปไหมจอย ลองชวนจอยครับจอยอาจจะไป เฮ้ยสวัสดีจอย จอยเป็นไงบ้างถามอะไรดีถามว่าวันนี้เป็นไงบ้างดีกว่าอันนี้อะไรเนี่ย uncomfortable low quality bath อาบน้ำแล้วเมื่อยตัวอะไรประมาณนั้นเหรออ๋อจะต้องซื้ออ่างใหม่ให้ทีนะเฮ้ยมีคนจ็อกกิ้งด้วยว่ะเป็นไงบ้างล่ะเราพยายามจะตีสนิทกับเธอคนนี้อยู่ครับ จะต้องให้เป็นเพื่อนให้ได้ไม่ถึงขั้นจีบนะเพราะสเปคผู้หญิงของผมไม่ใช่แบบนี้ทำไงก็ได้ให้เป็นเพื่อนอ่ะเออ เอาง่ายๆ more choice funny เฮ้ยนี่ไง more choice friendly อ่ะสวัสดี get to know นี่ไง พูดพูดอะไรก็พูดไปเถอะ นี่เป็นไงความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นแล้วครับ more choice friendly อืมทำอะไรดี bright day วันนี้แดดแรงนะ โอเค แล้วเป็นเพื่อนยังไง สถานะเป็นอะไรอ่ะ เป็นแค่คนรู้จักกันเฉยๆ ยังไม่มีเป็นเพื่อนนะครับ โหเราไม่ใช่ง่ายๆเลยนะเนี่ย อันว่าคุยคุยให้ค่าสังคมเต็มก่อนแล้วกัน นี่ค่าโซเชียล โอเค เราไปเดินเล่นพิพิธภัณฑ์ดีกว่าครับ ไปดูพิพิธภัณฑ์ดีกว่าเผื่อจะมีอะไรน่าสนใจ เออมึงเลิกคุยกันที เดี๋ยวคุยกันเมื่อไหร่ก็ได้ คุยกันในแชทก็ได้ ใน Facebook ทำไมได้เดอะซิมมีแต่คนอ้วนๆวะ ไม่มีคนหุ่นดีเลยเหรอดูดิ อุดมสมบูรณ์กันทุกคน Call someone on the phone โทรหาใครดีล่ะ ตอนนี้ไม่รู้จะโทรหาใครว่า ขึ้นมาแฮชบนก่อน มีอะไรไหม ข้างบนก็ไม่มีอะไรที่นี่ไม่น่าเที่ยวเลยฮะ ไปบาร์ดีกว่า นะ ผมว่าไปไนท์คลับยังจะดีกว่าเยอะเลย ไปกับจอยนี่แหละ จอยเป็นเพื่อนเรา ภารกิจของเราใน part นี้ก็คือหาเพื่อนให้ได้อย่างน้อยหนึ่งคน นะครับ แล้วเราก็จะได้แบบเลื่อนขั้นงานขึ้นไป นะ เย้มาถึงแล้วไนท์คลับที่เดิม ที่ที่เราเคยมาเป็นประจำ โอเค เฮ้ย ผู้หญิงคนนี้ใครอะโอ้โห เอาว่ามาคุยติดต่อไว้ก่อนแล้วกันจะได้มีหญิงให้เรียกกันเยอะ <coughs> ว่าจะจีบใคร ว่าไงสวัสดี อ่า ไม่หยิงครับ ผู้หญิงคนนี้ไม่หยิง รู้แล้วว่าต้องสร้างเพื่อนแต่ว่าใจเย็นดิเฮ้ยทำไมผู้หญิงคนนี้เขาเดิน <laughs> หาอะไรกินเหรอ หากบกินเหรอเจ๊ มานั่ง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  โอ้มึงนั่งคุยกันเป็นกิจลักษณะเลยทาโอกูรู้นะว่ามึงไม่ได้มองหน้านะ นี่คือมุมมองของทาโอเวลาคุยกันกับผู้หญิงนะฮะอ้าวทาโอลุกไปไหนแล้ว แน่ นั่งตรงนี้มันดูห่างไปครับก็เลยเข้ามานั่งข้างๆนะครับ นี่เขาเรียกว่าการยกระดับความสัมพันธ์ นี่นี่เกินเพื่อนไหมเนี่ยคนนี้จะจีบผู้หญิงคนนี้จริงเหรอทาโอฮะ จริงๆก็ใช้ได้อะนะก็ผ่านอยู่ <laughs> แล้วไงเอาหายไปแล้วเว้ย มอมอแป๊บเดียวหายไปเลยอะไรเนี่ย ไปไปนั่ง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 สั่งของสั่งของสั่งของกิน มีเลี้ยงเลี้ยงเหล้าคนอื่นไหม make drink นอนอ สั่งอะไรดี สั่ง sweet and spicy เหมือนเดิมแล้วถ้ามึงจะขยับไปทำไมล่ะ เอ้าแล้วมึงก็กลับมานั่งที่เดิมเพื่อ more choice friendly อ่า นี่ ลองสร้างความสัมพันธ์ให้อย่างน้อยมีเพื่อนหนึ่งคนนะฮะ ก็กำลังโอเค คุยต่อไป คุยต่อไป เขากำลังคุยกันอย่างสนุกสนาน อย่าไปกวนเขาครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห แล้วดูทรงผมพี่แกเอาแล้วหยิบแก้วมาจากไหนเอาหยิบแก้วมาเฉยครับท่านผู้ชมครับ หยิบแก้วมาจากหลังผู้หญิงคนนี้แหละครับ นี่ เฮ้ย อย่าจีบเด็กกูนะเว้ย โอ้แล้วดู <laughs> ดูคราวแพ้เขาอย่างนี้หญิงไม่สนใจหรอก นี่ต้องหล่อๆเคๆแบบทาโอคุง ดีครับไม่เหงา มีคนคุยเป็นเพื่อน เฮ้ยผู้หญิงคนนี้เป็นไง น่ารักไหม คนนี้ก็ดูแบบก็ใช้ได้นะ ทักทายทักทายก่อนทักทายก่อน ว่าไงเธอ สวัสดี ฉันมีเงินเยอะ โอ้ยไม่เยอะ มึงอย่าไปพูดอย่างนั้นสิ อย่าไปพูดอย่างนั้น ผู้หญิงเขาไม่ได้เข้าหาคนด้วยเงินทุกทั่ว ผู้หญิงเขาไม่ได้เข้าหาคนด้วยเงินทุกคนนะเว้ย อย่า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  ไอ้นี่ขยับเข้ามาใกล้ๆกูแล้วคิดอะไรกูปะเนี่ยอย่านะกูชอบผู้หญิงโถไม่นั่งไกลๆไปไม่งั้นผู้หญิงคนนี้ชื่ออะไรไนท์โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อชื่อว่านิโคครับนิโคพาลิช แต่ถ้าเกิดว่านิโคเนี่ยเติม e ไปตัวหน้าตัว h เนี่ยจะเป็น nice hole <laughs> nice hole ว่าอะไรไปหาคำแปลเอาเองนะเขาหนีกลับบ้านไปเลยเว้ยเออเอาแว่นมานั่งข้างๆทำไมอ่ะไปเลย ไม่เอาไปครับผมว่าคืนนี้พอแล้วเรากลับบ้านดีกว่าคืนนี้เราอยู่ที่บาร์นานพอแล้วถึงเวลาที่เรากลับบ้านเรา เรามีเรื่องค้างที่ต้องทำอยู่ก็คือปลูกต้นไม้นั่นเองอัปเกรดตำแหน่งให้สูงขึ้นแล้วก็จะตกแต่งบ้านให้สวยงามแต่งงานและมีลูกนั่นเองนะครับนั่นคือเป้าหมายของเราเอาแล้วเรากลับมาตอนหกโมงเฉยครับ plant สิ ไปปลูกหน่อย ปลูกสวน ไหนดูซิว่ามันจะปลูกยังไง โอ้เข้ามาตรงนี้เลยเว้ย เอาเลยเว้ย เอาถมถมแอปเปิลละถมแอปเปิลละน่าน่ะ ถมแค่นี้ แค่นี้เหรอ แล้วเนี่ยอ่ะปลูกปลูกดอกไม้ด้วยปลูกดอกไม้ ปลูกดอกไม้ด้วย ถมถมดอกไม้ แบบนี้ มันจะงอกขึ้นมาจริงๆเหรอวะ จริงเหรอ เชื่อได้ปะเนี่ย ทำไมมันดูแปลกๆ นี่มีผิวปากมีโน้ตดนตรีออกมาด้วย พอยัง รดน้ำนานเกินไปละแน่ พอละหมดแค่นี้แหละ ทีนี้มีคนบอกว่าพี่ตั้งค่าให้ The Sims มันไม่มีอิสระหรือเปล่าใช่ ไม่มีอิสระหรอกอาจจะมีอาจอาจจะมีปลื้มคุณปลื้มเบียโซอะไรเงี้ยมีอิสระอะไรเงี้ยวะ <laughs> Gameplay full apply change ไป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 เข้าห้องน้ำแล้วก็คืนนี้ยังไม่นอนครับ charisma skill เราจำเป็นต้องเรียนไหมแล้วยังไม่ไม่จำเป็นต้องเรียนอ่ะเพราะว่า ตอนนี้ก็แค่ ต้องการมีเพื่อนสี่ สี่คนเท่านั้นเอง เอาเป็นว่าเราอ่านหนังสือดีกว่า อ่านอะไรดีอ่ะ แต่นี่มันสามทุ่มแล้วนะสามทุ่มสามารถไปเที่ยวไหนได้อีกวะ สามทุ่มไปตะลุยนอกบ้านดีกว่าไหม แล้วไปเยี่ยมเพื่อนบ้านดีวะ เออไปเยี่ยมเพื่อนบ้านดีกว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยไปไปก่อกวนไปกินนอนอยู่ที่นั่นเราต้องเป็นคนที่ไร้ความเกรงใจ <laughs> ก็ไม่ขนาดนั้นไปเช็คดูเพราะว่าไม่เคยเข้าบ้านเพื่อนบ้านมาก่อนเลยแล้วตอนนี้เขานอนหรือยังก็ไม่รู้ knock the door ไปเคาะประตูเร็วเท่าเร็ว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  ลูกสาวบ้านนี้อาจจะสวยก็ได้โหดูบ้านหลังใหญ่โตดูท่าทางมีตังค์แน่นอน มีใครอยู่ไหมครับอ้าวเฮ้ยเคาะประตูแล้วไม่มีคนเปิดแล้วมึงก็เดินเข้าไปเลยเนี่ยนะ โอ้โหสุดยอดว่ะเฮ้ยหลังหลังบ้านมีใครอะไปดูหลังบ้านแป๊บดูทีวีเครื่องใหญ่ อ้าวคุณนายคนนี้คุณนายคนนี้อยู่กี่คนครับไม่ทราบแว่อยู่กี่คน โอ้ตกแต่งบ้านได้สุดยอดมากเลยครับท่านผู้ชมครับ เอาแล้วขึ้นไปข้างบนโดยไม่มีความเกรงใจเขาเลยอ้าวอ้าวอ้าวอ๋อคนนี้สามีภรรยาอยู่กันสองคน มึงไปไหนอะทาโออย่าเพิ่งไปเล่นเกมดิมาดูมานั่ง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 มามามา ลงมานั่งลงมานั่งดูโทรทัศน์ อ้าว ป้าคนนี้คนที่อยู่ในบาร์ไม่ใช่เหรอคนเดียวกันปะ อ๋อมีผัวแล้วเหรอคะ อ๋อเหรอคะนี่นั่งคุยกันว่าไงสวัสดี นี่ไงความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นพระอาทิตย์ร้อนมากเลยอะว่าไหมก็คุยกันไปนะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกหิวทาโอไปไหนอะทาโออย่าเพิ่งเล่นเกมดิลงมา ลงมาขึ้นไปไหนทำกับข้าวกินดีกว่าเสิร์ฟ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 กับข้าวหูยที่นี่ทำทำปลาได้ด้วยว่ะสงสัยมีวัตถุดิบไปทำปลากินดีกว่า ไม่เคยเห็นทาโอคุงทำปลาไม่เคยเห็นทาโอคุงทำของดีๆกินกับเขาเลยเอาละครับหยิบผักออกมาแล้วครับแล้วไหนปลาครับเอาแล้วพี่แกเทลงไปหายไปแล้วครับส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 ับไปกันเลยจับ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 ไหนปลาเอาหัวหอมโผล่มาจากไหน โอ้ยเลือดกระฉูดอุ้ยเจ็บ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 เอาในปลามาละปลามาละ นิ้วเป็นแผลเลยต้องทำแผลไหมทาโอเมื่อกี้แบบเลือดกระฉูดเลยอ่ะเอาครับใส่ปลาลงไปครับเอาเอาเดี๋ยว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 มึงทำอะไรทำอาหารบ้านโพงทำแบบนี้เหรอใจเย็นดิอย่ารุนแรงได้ไหม ฮะแค่นี้เสร็จแล้วเหรอนี่คือปลาอะไรอ่ะนี่มันขนมเบื้องชัดๆขนมเบื้องแถวแถวแถวเชียงใหม่อ๋อเป็นแบบพัฟอะไรประมาณนั้นว่าแบบไส้ปลาอ่าไปกินไหมไปกินไหม อีกสองคนไม่กินเหรอให้เรากินคนเดียวก็เกรงใจนะโอ้โหมึงควรจะเกรงใจตอนมึงเดินเข้ามาบ้านเขาเฉยๆกินข้าวฟรีครับกินข้าวฟรีแต่ตอนนี้ง่วงนอนแล้วอะวันนี้เราจะค้างที่นี่เว้ยเห็นข้างบนมีห้องนอนเยอะใช่ไหมไปดูก่อนมีหนึ่งห้องนอนหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเราจะขึ้นไปขึ้นไปนอนบนเตียงเขา <laughs> ไปไปไปขึ้นไปนอนขึ้นไปนอนอย่าเกรงใจบ้านเขาก็เหมือนบ้านเราทำทุกที่เหมือนบ้านครับท่านผู้ชมเดินเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้านอนแม่ง <laughs> ทำทุกที่เหมือนบ้านนะครับสองคนนั้นก็คงไม่ขึ้นมานอนหรอกเราก็หลับยันเช้าเลยอยู่กินที่บ้านเขาได้เลยจนกว่าเขาจะไล่ <laughs> เฮ้ยเจ๋งว่ะเดี๋ยวนี้หลับฝันดีเลยนอนบ้านเขาหลับฝันดีเลยมึงข้างล่างทำอะไรอยู่วะดูทีวีถึงเช้าเลยหรือไงนิ่งว่างขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วดูหนังเรื่องเดิมๆวนไปวนมาหมาป่าอะไรของมึงเนี่ยตีสี่แล้วครับหลับยาวครับ เตียงผัวเมียกูนอนหมดไม่สนใจแต่ตอนนี้เราก็ยังไม่มีเพื่อนเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวตื่นมาเราแชทดีกว่าแชทอยู่ไหนไม่มีแชทเหรอ นี่ไง chat with chat with เอ่อจอยเราต้องเป็นเพื่อนกับจอยให้ได้ตื่นมาเราจะแชทกับจอยนะครับ บ้านใครไม่รู้ตอนนี้แต่กูจะตื่นขึ้นมาและเล่นคอมมึง <laughs> อย่าเกรงใจทำทุกที่เหมือนบ้านบอกแล้วไป คุยกับจอยแล้วความสัมพันธ์กับจอยเป็นไงบ้างอ่ะมีบอกไหม ได้เพื่อนแล้วหนึ่งคนเรียบร้อยนะครับ เยี่ยมแน่แล้วก็รักษาความสัมพันธ์นี้ไว้นะครับ อย่าให้ขาดหาย ว่าในงานนี้เพิ่มมาแล้วครับหนึ่งคนเราต้องหาเพื่อนอีกสามคนนะฮะ <laughs> ทำทุกที่เหมือนบ้าน ลงลงไปคุยกับเจ้าของบ้านให้เป็นเพื่อนหน่อย ง่วงนอนกันแล้วเหรอ อย่าเพิ่งง่วงนอนสิแม่ไปไป มาบ้านเขาอย่านิ่งดูดายเลี้ยงวัวเลี้ยงควายในบ้านเขา อ้าวเรียกขึ้นมาคุยเลยโหโคตรรุ่นใหญ่เลย ดูดิ เรียกขึ้นมาคุยเฉยเลย นั่งเตียงคุยกันด้วย ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมกูมารบกวนบ้านมึงแล้วแบบ <laughs> มึงเจียงใจดีขนาดนี้ ไม่แปลกใจเลยเหรอ โอ้โห สุดยอด เอาไปนั่งขี้ไปนั่งขี้ขี้เสร็จแล้วทำไง กลับมาคุยต่อไหม อ๋อไม่ครับ อ๋อมีสองเตียงแหมยังดียังดีแสดงว่าเหลือที่ให้เรานอนอยู่ท้าวคุงทำทุกที่เหมือนบ้านไปไหนอะนั่งดูทีวีเฉยสบายใจเฉิบ ถ้าจะให้เจ๋งจริงต้องต้องขี้บ้านเขาด้วยเว้ย เจ๋งมากเจ๋งจริงๆ เนี่ย <coughs> เข้าไปใช้เลย กินอยู่บ้านเขา วันนี้มาค้าง <laughs> บ้านตัวเองไม่อยู่แล้ว อะไรเนี่ย มอ friendly คุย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  <coughs> ห้องน้ำเขาหรูมากนะเขาดูตกแต่งดี นี่แล้วก็ยืนคุยกัน แล้วทำไมต้องมายืนข้างๆกันเหมือนเป็นชู้
Nata.
แน่นั่งคุยกันบนเตียงด้วย ไม่ธรรมดาเว้ย <laughs> ทำไมเกมนี้มันดูแปลกๆ
Zarspa.
เอาหนังสือมาอ่าน เฮ้ยคุยกันก่อนดิคุยกันก่อนคุยกันก่อน friendly more choice แล้วต้องการเพิ่มเพิ่มเพื่อนอีกนะฮะงานถึงจะก้าวหน้า แต่คงพอแล้วแหละวันนี้กลับบ้านดีกว่า อยู่บ้านเขานานเกินไปแล้ว <laughs> ทำเป็นบ้านตัวเองเลยเอ้ย ไปครับกลับบ้านเข้าบ้านณตอนนี้ก็ มีเพื่อนเพิ่มขึ้นมาหนึ่งคนแล้วนะฮะ เดี๋ยว part หน้าเราจะมาหาเพื่อนเพิ่มอีก นะ เจอกันแน่นอน ยังไม่มีแฟน อาจจะจีบจอยก็ได้ เฮ้ยแต่ว่าเป้าหมายที่เราอยากจะจีบที่ผมอยากจะจีบจริงก็คือ เอ่อ คนไหนวะ คนคนคนนี้ใช่ไหมนีน่าเนี่ย นีน่านี่แหละ น่าจีบดี เห็นว่า invite to โทรไปไหนล่ะ ให้ชวนไปไหน ชวนมาบ้านดิ จังหวะนี้ชวนมาบ้านแล้ว ทำไมอ่ะ ชวนมาบ้านไม่ได้เหรอ ยังยังไม่ซีพอขนาดชวนไปบ้านเหรอ งั้นไม่เอาอ่ะ อืม เฮ้ย ใครมาหา เอาจอย จอยมาหาถึงที่ จอยตกหลุมรักเราใช่ไหมล่ะ สวัสดีจอย เป็นไงจอยเข้ามาก่อนสิ จอยจะมากินฟรีบ้านเราเหมือนที่เราไปทำบ้านคนอื่นใช่ไหม <laughs> Friendly Ask about day เป็นไงบ้างจอย ที่นี่ไม่มีอะไรให้กินฟรีหรอกนะ นี่ไงพูดถึงของกินแล้วจริงด้วย อยากกินกาแฟฟรีใช่ป่ะ บ้านกูไม่มีกาแฟเว้ย บ้านกูมีแต่ทันซันแนกับเอ่อเพียวริคุฮันนี่เลมอน กินไหมล่ะ เพิ่งกินไปต้นคลิปนะฮะ อย่างน้อยเราก็ได้เพื่อนเพิ่มมาแล้ว ก็เดี๋ยวมาต่อ part หน้าหาเพื่อนเพิ่มอีกสามคนนะฮะ ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม
Amish. Dasiwa Bar.